บรรยากาศดำหน้าครับ ชมบรรยากาศดำหน้านะครับ คุณจอนครับ ฟังนุ่นคุณตุก
สวัสดีครับผมสวัสดี เรียกให้เดียวครับเนี่ยบ่ โดนดอก ติดตามผมซื้อกิน
ดูกันนะครับ ฟังนี่เจหน่อยครับ บรรยากาศดำหน้านะครับ ดูกันนะครับ
โอ้ยอย่าแดดออกเด้อแดดออกวินเลยเด้อ
สุดประกาศลงกันแล้วนะบนน้ำข้าวเนี่ยหนึ่งไหม
สวัสดีครับ